สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ
ครับผมเอก M105 ครับ
เราสองคนนะครับก็จะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานด้าน IT นะครับที่จะใช้งานในชีวิตประจำวันได้สะดวกมากขึ้นครับซึ่งวันนี้จะมีอะไรครับพี่เอก
วันนี้เหรออยากจะแนะนำพวกแอปพลิเคชันติดกับตัวเครื่องอีกแล้ว
อ๋อให้แล้วแนะนำในส่วนของโน้ตไป
ใช่
วันนี้จะแนะนำอะไรครับ
เครื่องคิดเลข
เครื่องคิดเลขอ๋อเครื่องคิดเลขมันต่างกันเหรอ
อ้าว นี่ลองดูนะผมลองเปรียบเทียบในส่วนของ iOS
อ่า
กับ Android ปรากฏว่ามันแตกต่างจริงว่ะ
เฮ้ยเหรอเออผมเองยังไม่เคยลองเหมือนกันโดยส่วนมากจะใช้
น่า
iPhone แต่ iPhone เนี่ยผมเห็นเครื่องคิดเลขก็แค่คิดเลขอย่างเดียวเลยแต่ถ้าเกิด
ใช่เหมือนกัน
Android เนี่ยมันมีความแตกต่างใช่ไหม
ใช่มันมี
งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าความแตกต่างตรงนี้มันคืออะไรไปชมกันเลยครับ
เนี่ยนะครับในส่วนของ iOS
ครับผม
เรามาดูในส่วนของแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลข
เครื่องคิดเลข
ใช่ถ้าถือว่าเราตามแนวตั้งเนี้ย
อ่า
ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับเครื่องคิดเลขที่เราเห็นทั่วๆไปตามร้าน
อ่า เครื่องเรียกเขาเรียกว่าเป็นเมนู standard ปกติเลย
ใช่แต่ถ้าเราเอาตามแนวนอน
นะ อ่า
โอ้ my god
ก็จะมีสูตรต่างๆเนอะ
ใช่มันก็เหมือนกับที่เราตอนสมัยเด็ก
อ่า
เออเอ้ยเราต้องมีแบบสูตรคำนวณของคาร์ดิโอจำนวนคำนวณวิทยาศาสตร์
อืมอืมพวกวิศวะพวกเคมีนะ
ใช่อันเนี้ยรวมแล้ว
ซึ่ง มันแพงนะเมื่อก่อนเครื่องคิดเลขแบบเนี้ย อ่า
เพราะว่าเครื่องคิดเลขธรรมดามันเท่าไหร่เอง
อ่าเครื่อง
พอเป็นเครื่องคิดเลขอย่างนี้ในสมัยเด็กถือว่าตัวแพงสำหรับเรานะ
โอ้ 2,000 กว่าบาทผมเคยไปซื้อ
ใช่ใช่
ซื้อมาเสร็จแล้วก็หายไปถูกคนขโมยไป
ใช่ แต่อันเนี้ยมันมีในตัวเครื่องถ้าเกิดคนที่ใช้เรียนตรงเนี้ย
ก็สามารถใช้งานได้ใช้งานง่าย
ผมว่าโอเคนะ อ่ะ
ในส่วนของฝั่ง Android ล่ะเพราะอันนี้ก็คือเป็นปกติที่เราเห็นอยู่แล้ว
ใช่
ที่บอกว่าแตกต่างอยากรู้เลยว่าฝั่ง Android มันต่างกันไหม
งั้นเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยครับมาในส่วนของฝากฝั่ง Android
อืม
ซึ่งในที่เนี้ยของเฮียต้องยกตัวอย่างเป็น Samsung Galaxy อีกละเพราะว่ามีอยู่เครื่องเดียว
อืม มีอยู่เครื่องเดียว ไอ้เครื่องหนึ่งของผมนี่ก็เป็นอะไรนะเสี่ยวมี่ก็ตอบไม่ขึ้นภาพอีก
อ๋อ อ่ะงั้นเดี๋ยวดูของ Samsung ก่อน
ซัมซุงไปก่อนไป
ลองมาเปิดแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขนะครับ
อืม
เนี่ยเราจะเห็นในส่วนของเนี่ยทั่วๆไปแบบที่เราเห็น
เหมือนกันแนวตั้งเหมือนกัน
แต่ซัมซุงให้สังเกตแถบด้านบนนะฮะอันเล็กๆที่เป็นรูปนาฬิกาเอยเป็นรูปเครื่องหมายไม้บรรทัดเอยแล้วเป็นรูปเนี่ยอ่ะลองอันสุดท้ายก่อนอันที่เป็นรูปในส่วนบวกลบคูณหารอันนี้ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นในส่วนของเครื่องคิดเลขแบบ iPhone เมื่อสักครู่
ก็มีสูตรขึ้นมาแล้ว
ใช่เป็นสูตรคำนวณวิทยาศาสตร์นู่นนี่นั่น
มีสูตรใน อ่า
แต่อีกอันนึงก็คือในส่วนของไม้บรรทัด
โอ
โอ้้
เฮ้ยต่างเลยนะ
เห็นเห็น
เออตอนยอมรับว่าเห็นเลยเพราะว่า
เห็นเห็น
และยิ่งๆถ้าเป็นภาษาไทยนี่ง่ายเลยนะ เออเพราะว่ามันมีทั้งอุณหภูมิปริมาตรน้ำหนักข้อมูลความเร็วเวลา
อืม ใช่ สมมตินะ
อืม
เราคำนวณในที่ว่าที่เขาประกาศว่าตอนนี้อุณหภูมิที่ต่างประเทศก็จะเป็นฟาเรนไฮต์ใช่ไหม
อ่า
ประมาณ 40 องศาฟาเรนไฮต์อยากจะรู้ว่า 40 องศาฟาเรนไฮต์เนี่ยมันกี่องศาเซลเซียส
อ่า
เฮ้ย 4 องศา 4.4 ก็ตีไป 4.5 หรือ 5 องศาเซลเซียสก็หนาวอยู่นะ
หนาวหนาวนะ คือมันก็ทำให้เราสามารถคำนวณได้เลยว่าไอ้ยตอนนี้
ใช่
เป็นกี่ อุณหภูมิเท่าไหร่อย่างสมมติเราไปเที่ยวเอ้ยเขาแจ้งมาเราอ่านในข่าวเราจะได้ดูได้
ใช่ ใช่ และอันนี้สมมติยกตัวอย่างของแบบวงไมโคร
อ่า
10,000 ฟาเรนไฮต์
เอามือไป
<laughs> อยากจะรู้
อันนี้ไม่เก่าจริงไม่รู้เลย
อันนี้สุกครับ
สุก 5,000 5,500 อ๋อเซลเซียสนี่ก็ไหม้เลย
ไม่เลย เอาแค่100 ฟาเรนไฮต์
100ฟาเรนไฮต์ก็37อันนี้อุณหภูมิปกติอ่า
ใช่ก็เหมือนกับเป็นอุณหภูมิที่ช่วงหน้าร้อนในเมืองไทย
อ่าอ่า
37 ถึง 40ถึง 45อะไรอย่างนี้แล้วแต่
อืม อืม แล้วพวกปริมาตรพวก ความยาวน้ำหนัก
ลองน้ำหนักก่อน
อ่า
น้ำหนักเนี่ยโดยส่วนมากที่เวลาคนที่เขาชั่งน้ำหนัก
อ่า
เขาบอกว่าตอนนี้น้ำหนักประมาณ3 ปอนด์
อืม
3 ปอนด์มันกี่กิโลวะ
อืม
ลองดู เดี๋ยวแป๊บนึง3 ปอนด์ อ๋อ 1.3 กิโลเฮ้ย
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าของเราหนักอันนี้มาแตะที่กิโลกรัมนะครับ
อืม
เราหนัก60 กิโลล่ะเท่ากับกี่ปอนด์วะ
อืม อืม
โอ
ก็คือ้ เรียกว่าคำนวณให้เราแบบทั้งไปทั้งกลับได้เลย
ใช่
เลือกได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีเลยว่าสามารถเลือกได้เอ๊ะน้ำหนักเนี่ยนอกจากตัวปอเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้ไหมครับตรงลูกศรเนี่ย
ใช่ นี่นะครับ
อ๋อเห็นไหม
เขามีให้เลือก
โอ้เป็นกรัมเป็นอะไรด้วยเออ
ใช้เป็นออนเป็นกิโลกรัมเป็นกรัมเป็นอะไรเงี้ย
เอ้ยอันนี้ถือว่าดีเลยนะ
ใช่
เฮ้ย
คุณ
Apple อันนี้คุณควรเอาไปนะ
นี่อันนี้คือฟาเรนไฮต์
เออ
ฟาเรนไฮต์เคลวินเคลวินนี่คือเป็นลักษณะของอุณหภูมิเหมือนกับที่อยู่ในดวงอาทิตย์อ่ะ
อ่า
แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ดูในส่วนของพื้นที่
อ่า
พื้นที่ก็จะมีนะ
เอเคอร์เออเนี่ยเกิดเราจะไปซื้อที่
เอเคอร์
ต่างประเทศเอ้ยเขาบอกว่าประมาณ1,000
ใช่
เอเคอร์
ใช่แต่ถ้า Apple เอาไปแล้วนะ ขอเพิ่มหน่อยได้ไหม
เพิ่มอะไร
ไล่กับงาน
<laughs> เออนะอันนี้ออกมาให้ประเทศไทยไล่กับงานเออ
เออ เออมันเอ้า จำนวนเนื้อที่4
เออ
ไร่4 ไร่มันกี่ตารางวาวะเออ
นี่ก็ว่าเออใช่ใช่ใช่ไหนๆก็เอาไปแล้วใช่ไหม
เออ
คือเออต้องยอมรับว่าอันนี้เพิ่งรู้นะเพราะว่าในส่วนของ Android เนี่ยเราไม่ได้คือเราใช้งานเครื่องคิดเลขเนี่ยบางอย่างเนี่ยเราใช้งานแค่บวกลบแต่จริงๆเขามีเครื่องมือหรือมี
ใช่ อืม
tool ทำให้เราสะดวกมากขึ้น่
ใช
อันนี้เป็นข้อดีเลยแล้วก็ใครที่ใช้งานเครื่องคิดเลขนะครับในฝากฝั่ง
ใช่
Android ลองนำไปใช้งานกันได้เลย
อันเนี้ยมาลองคำนวณในเรื่องของความเร็ว
อ่าความเร็ว
เออ ความเร็วเนี่ยลองดูนี่นะ ปุ๊บเขามีในส่วนของคำว่า knot
อืม
knot นี่หมายถึงว่าเป็นความเร็วของเครื่องบิน
อืมเอาน็อตไม่ใช่ตัวสกรูน็อตเหรอ
อ๋ออันนั้นต้องเอาไว้ไขแป๊ก แล้วก็อันนี้นะเห็นไหมเขามีความเร็วของกิโลเมตรต่อชั่วโมงกิโลเมตรต่อวินาทีอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เราก็อยากจะรู้ว่าความเร็ว
กี่น็อตเท่ากับกี่
เออเท่ากับกิโลสมมติว่า อย่างที่เราดูใน Top Gun มาอันนี้ผมไปติ๊กในท่อง
อ่า อ่า
Top Gun มา9น็อตใช่ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้
ยกตัวอย่าง
อะไรตัวอย่าง
ความเร็วอันนั้นเป็นมัคนี่เนาะ
อืมไม่รู้เหมือนกัน10มัดอะไรของเขาเนี่ย
อันนั้น Top Gun สมมติว่าเอาความเร็วแบบระดับเครื่องบิน
อืม
20น็อต
อืม
37 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ก็คือนั่นนะแต่ถ้าสมมติว่า
อืม อืม
เป็นความเร็วที่
อืมร้อยน็อต
ใช่
อ่า
ลองไปใช้งานกันดูลองเล่นกันดูนะครับแม้กระทั่งเรื่องของเวลาเรื่องของอะไรเงี้ยเขาก็มีให้หมดเลยเห็นไหม
อืม
คำนวณพื้นที่คำนวณความยาวอันนี้ถือว่าได้ใช้นะ
อืม
ในส่วนของความยาวในส่วนของพื้นที่ในส่วนของปริมาตรในส่วนอุณหภูมิ
ซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ใน Samsung นะครับ Galaxy นะครับที่พี่เอกใช้อยู่แต่ว่าถามว่าในส่วนของ
ครับ
Xiaomi ที่ผมใช้งานก็มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นเครื่องมือ
อืม
tool ข้างบนนี้ก็คือคุณไว้ศึกษาดู
อืม ใช่ครับ
ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นข้อดีของฝั่งสมาร์ทโฟน Android แหละว่าเขามี tool เครื่องมือให้
อืม ใช่ใช่
ในส่วนของ Xiaomi ก็จะมีพวกคำนวณเหมือนกันมีน้ำหนักเวลาปริมาณเหมือนกันนี่ก็เป็นเหมือน
อืม
tool พื้นฐานที่อยู่ในเครื่องคิดเลขของตัวฝั่ง Android
ใช่ครับ
นะครับ
แต่ท่านว่า Android ค่ายไหนหรือแบรนด์ไหนจะเอาไปพัฒนาขอข้อเสนอเดียวกับที่แนะนำ Apple ไปเมื่อสักครู่
ขอไล่
ขอในส่วนของพื้นที่ไร่และพื้นที่งานด้วยสำหรับในหน้าขายพื้นที่ขายที่ดินนี่
อ๋อ นะอันนี้ก็ฝากกันไว้
<laughs> ครับเนี่ยเป็นเทคนิคที่เราแนะนำกันในวันนี้นะครับแล้วถ้าเกิดถึงว่าใครมีข้อแนะนำหรือมีเทคนิคอะไรอย่างอื่น มาบอกเราใต้คลิปได้นะ
เป็นพวกเครื่องมือ tool ช่วยนะครับที่ใช้งานในพวกสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยมีอะไรที่แนะนำหรืออยากจะมีความอยากรู้อ่ะก็คอมเมนต์กันมานะครับ
ใช่ ใช่ ใช่เราจะได้ไปเล่นบ้าง
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจเรานะครับที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ